โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พวกผมแบงค์เกมเมอร์ทีวีนะครับวันนี้ก็ จะมารีวิวเซิร์ฟเบสบอลนะครับวันนี้ก็เซิร์ฟนี้ก็เปิดมานานแล้วนะครับ จนเขาพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมก็จะเพิ่งมารีวิวนะครับ ก็พัฒนายังไงนะครับ ก็จะมีเซิร์ฟหลายๆเนี่ยมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วนะก็จะเป็นเซิร์ฟหลายๆเนี่ยอยู่รอบๆ สามารถกดเข้าไปเล่นกันได้นะครับ ก็จะมีของที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ก็เบสบอลจะมีเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกเซิร์ฟพวกนี้นะครับ ก็ สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับ เดี๋ยวเซิร์ฟนี้ก็คนเยอะนะครับ ก็ ถ้าเป็นวันหยุดก็ไม่เยอะนะครับ ก็ถ้าไม่เป็นวันหยุดก็ เยอะทุยไม่เยอะ ถ้าเป็นวันหยุดก็เยอะ นะครับ ก็ สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ไม่ได้มาสอนสร้างอะไรนะครับ เพราะมารีวิวแค่เซิร์ฟครับ ส่วนใครที่ให้ผมโปรโมทเซิร์ฟก็สามารถแอดเฟซมาได้นะครับ มาได้คือ สามารถแอดเฟซมาได้นะครับ ก็ ชื่อเฟซก็จะอยู่ด้านล่างเฟซส่วนตัวนะครับ สามารถเพิ่มเป็นเพื่อนแล้วก็แอดเฟซมาให้โปรโมทเซิร์ฟ Minecraft 1.0.x ขึ้นไปนะครับ ก็ คลิปนี้ก็1 นาที พอนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ก็ คลิปไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ สวัสดีครับโอ้เซิร์ฟนี้ก็ดีมากนะครับ ใครที่ให้ผมโปรโมทเซิร์ฟฟรีนะครับ ผมโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ฟรีนะครับ 1.0x นะครับ ก็ไปแหละ ทำไมถึงไม่อยากเล่นนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟมันยังไม่เปิดสักเซิร์ฟเลย นะครับ